โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร หุ้น Corner-Extreme ปรากฏการณ์น่าทึ่งของตลาดหลักทรัพย์เมื่อปลายสัปดาห์ก่อน ก็คือหุ้น DELTA ซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์และระบบสำรองไฟฟ้าที่ใช้ในอุตสาหกรรมอื่น รวมถึงในการผลิตรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต มีราคาหุ้นปรับตัวขึ้นแรงมาก โดยวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับตัวขึ้นถึง สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ วันที่ สามสิบ ราคาวิ่งขึ้นไปถึง เก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ตลาดหลักทรัพย์ต้องถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับบริษัท ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีอะไร และถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ราคาก็ยังปรับตัวขึ้นต่ออีก สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วภายในเวลา สาม วันทำการ ราคาหุ้น DELTA ปรับตัวขึ้นไปจาก เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทต่อหุ้น เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท คิดเป็น สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้บริษัทมีมูลค่าหุ้น หรือ Market Cap ถึง หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้า ล้านบาท และกลายเป็นหุ้นที่ใหญ่ หรือมีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยที่หุ้นที่ใหญ่ที่สุดอันดับสอง มีมูลค่าน้อยกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จริงหุ้น DELTA เมื่อ สามสี่ ปีก่อนนั้นยังเป็นหุ้นขนาดกลางที่แทบไม่มีใครสนใจจะเข้าไปลงทุนหรือเข้าไปเล่น Market Cap ของบริษัทเท่ากับ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นบริษัทลูกของบริษัทต่างชาติที่เข้ามาตั้งฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการส่งออกแทนบริษัทแม่ อาจจะเนื่องจากการผลิตที่ประเทศไทยอาจจะได้ต้นทุนที่ต่ำกว่า บริษัทมียอดขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท กำไร สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท กำไรต่อยอดขาย ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับหุ้นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมอื่นๆ แต่ก็ไม่มีใครอยากลงทุน เพราะนี่คือหุ้นโรงงานที่ขายสินค้าให้อีกโรงงานหนึ่ง ที่มักจะไม่ค่อยมีอำนาจทางการตลาด หรือความสามารถในการแข่งขันเหนือกว่าคู่แข่งอื่น ที่ผลิตชิ้นส่วน และมักจะขายไปทั่วโลกเหมือนกัน มองในแง่ของการลงทุนระยะยาวแล้ว บางคนยังกลัวว่าวันหนึ่งถ้าคนไทยรวยขึ้น การเป็นฐานการผลิตสินค้าก็อาจจะใหญ่โต หรืออยู่ได้ยาก เพราะอาจจะมีประเทศที่มีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าอย่างเวียดนามเข้ามาแข่งได้ แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อโลกต้องเผชิญกับโรคโควิด สิบเก้า ที่เริ่มรุนแรงในปี สองพันยี่สิบ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งส่งผลให้เกิดความต้องการสินค้าเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์และดิจิตอลมากขึ้น เช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าที่บังเอิญเติบโตขึ้นมากในเวลาเดียวกัน นอกจากนั้นโควิดยังก่อให้เกิดการขยายตัวของเม็ดเงินสภาพคล่องในตลาดอย่างมหาศาล อานิสงส์จากการที่รัฐบาลทั่วโลกอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเพื่อต่อต้านการตกต่ำของเศรษฐกิจที่อาจจะตามมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งนั่นก็ส่งผลต่อตลาดหลักทรัพย์ โดยเฉพาะต่อราคาหุ้นที่เกี่ยวข้องดังกล่าว เพราะเงินสภาพคล่องเหล่านั้นต่างก็เข้ามาซื้อขายหุ้นเพื่อเก็งกำไรกันอย่างบ้าคลั่ง ตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบ และต่อมาจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทำให้หุ้นดิจิตอลรวมถึงหุ้นเทสลาปรับตัวขึ้นไปมหาศาล หุ้น DELTA ดูเหมือนว่าจะอยู่ในกลุ่มที่ได้รับประโยชน์อย่างชัดเจน เพราะอุปกรณ์และชิ้นส่วนป้อนให้กับผู้ซื้อรายใหญ่ระดับโลกที่กำลังต้องการสินค้าที่ขาดตลาด เนื่องจากหลายประเทศ เช่นจีน ต้องปิดโรงงานเพื่อหนีโควิด ยอดขายของ DELTA ในปี สองพันยี่สิบ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรโตก้าวกระโดดจากประมาณ สามพัน ล้านบาท เป็น เจ็ดพัน ล้านบาท เพราะมาร์จิ้นหรือกำไรต่อยอดขายปรับตัวขึ้นจาก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าจะเป็นอัตราปกติเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะสินค้าในตลาดขาดแคลนหนัก หุ้น DELTA ที่เคยเงียบเหงามาน่าจะเป็นสิบ สิบปี จึงถูกกวาดซื้อจากนักลงทุนส่วนใหญ่ที่น่าจะเป็นต่างชาติ และเนื่องจากเป็นหุ้นที่มีฟรีโฟลตหรือสภาพคล่องในการซื้อขายน้อย ทำให้ราคาหุ้นวิ่งระเบิด Market Cap พุ่งขึ้นไปจากประมาณ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลายเป็น หกแสนหกพัน ล้านบาท เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือโตขึ้น เก้า เท่าในเวลาเพียงปีเดียว และกลายเป็นบริษัทท็อป สิบ ของไทย คล้ายๆกับหุ้นเทสลาที่โตเร็วพอๆกันในตลาดหุ้นอเมริกา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังเป็นปีที่ตลาดหุ้นและตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลยังคงมีการเก็งกำไรกันอย่างบ้าคลั่งหรือมากกว่าเดิม เพราะโควิด สิบเก้า ยังรุนแรงเหมือนเดิม เช่นเดียวกับสภาพคล่องทางการเงิน รวมถึงการที่นักลงทุนส่วนบุคคลรายย่อยที่เข้าสู่ตลาดหุ้นผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลรุ่นใหม่ที่มีต้นทุนในการซื้อขายหุ้นต่ำมาก หุ้นและทรัพย์สินดิจิทัลปรับตัวขึ้นสู่จุดพีคหรือจุดสุดยอดใหม่ กูรูและนักทำนายอนาคตต่างก็ประกาศว่าโลกใหม่มาถึงแล้ว และมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กประกาศเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Facebook เป็น Metaverse หรือโลกเสมือนที่ทุกอย่างเป็นดิจิตอล รายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของ DELTA เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสี่ ล้านบาท แต่กำไรกลับลดลง หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เนื่องจากอัตรากำไรต่อยอดขายลดลง จากที่เคยสูงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่คู่แข่งเริ่มเข้ามามีมากขึ้น อาจจะเนื่องจากเพราะมีการเปิดโรงงานได้มากขึ้น จากมาตรการที่เคยเข้มงวดมากในจีน และนั่นทำให้นักลงทุนขายหุ้น DELTA ออกมาบ้าง Market Cap ของหุ้นลดลงเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท หรือลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่านักลงทุนที่เข้ามาเล่นในลักษณะ Corner หุ้นตัวนี้ก็ยังไม่ได้ถอย เพราะราคาหุ้นระดับนี้ยังทำให้ค่า PE สูงถึง แปดสิบสาม เท่า ค่า PB สูงถึง สิบสาม เท่า ในขณะที่หุ้นโรงงานทั่วๆไปนั้น ค่านี้มักไม่เกิน สองถึงสาม เท่าเป็นอย่างมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นอวสานของการเก็งกำไร หรืออวสานของเหรียญและหุ้นดิจิตอลหรือหุ้นไฮเทค เพราะทรัพย์สินเหล่านั้นมีราคาตกลงมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุด เหตุผลคงเป็นเรื่องที่โควิด สิบเก้า เริ่มสงบลง สงครามรัสเซียยูเครนที่เริ่มช่วงต้นปีเริ่มส่งผลต่อภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งทำให้รัฐทั้งหลายต้องต่อสู้กับศัตรูตัวใหม่ โดยการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วและรุนแรง ซึ่งทำให้ตลาดหุ้นและสินทรัพย์โดยเฉพาะดิจิตอลวาย แต่กิจการของ DELTA ไม่ได้ลดลง ยอดขายกลับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เป็นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับกำไรที่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจาก มาร์จิ้น หรือกำไรต่อยอดขายของสินค้าเพิ่มขึ้นเป็น สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราที่สูงมาก สะท้อนให้เห็นว่าความต้องการสินค้าของบริษัทนั้นยังมีสูงมาก และนั่นก็ทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาซื้อหุ้น DELTA กันอย่างหนัก ทั้งที่ภาวะการเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทยเริ่มชะลอตัวลงมาเรื่อยๆ ปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ต่อวันลดลงมาก ไม่ต้องพูดถึงการเก็งกำไรโดยวิธี Corner หุ้นที่ลดลงมาก หุ้นหลายตัวดูเหมือนว่า Corner จะเริ่มทยอยแตก เมื่อผลประกอบการเริ่มแสดงให้เห็นว่าลดลงหรือไม่โตอย่างที่คิดแล้ว แต่หุ้น DELTA นั้นกลับดีขึ้นอีก ดังนั้นคนก็แห่กันเข้าเล่นหุ้นจำนวนน้อยที่เหลืออยู่ที่คนยังมีความมั่นใจสูง Market Cap เมื่อตอนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เป็นหุ้นในระดับท็อปทรีของตลาด แต่ถ้าวัดจากรายได้หรือแม้แต่กำไรในปีที่ปกติก็ยังไม่ใช่หุ้นตัวใหญ่ ประเด็นสำหรับนักลงทุนก็คือด้วย Market Cap ระดับ หนึ่งล้านสี่แสน ล้านบาทในวันนี้ และเป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์นั้น เป็นราคาที่สมเหตุสมผลไหม มองในแง่ของพื้นฐานของกิจการ หุ้นตัวนี้แท้จริงแล้วเป็นหุ้นที่ถูก Corner หรือไม่ และถ้าเป็นจะแตกเมื่อไหร่ ในความเห็นของผม ผมคิดว่าหุ้นตัวนี้น่าจะอยู่ใน Corner มองจากราคาหุ้นที่สูงมากเกินกว่าคุณภาพของกิจการ นั่นคือมันมีค่า พี อี สูงถึง เก้าสิบสาม เท่า ค่า PB ยี่สิบหก เท่า สูงกว่าลักษณะหรือคุณสมบัติของธุรกิจที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนสินค้าอุตสาหกรรมขั้นกลาง ที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีระดับต้นๆของโลก อย่างกรณีของหุ้น TSMC ของไต้หวัน ดังนั้นค่า พี อี ที่เหมาะสมไม่น่าจะสูงกว่า พี อี เฉลี่ยของตลาดที่ไม่เกิน ยี่สิบ เท่า และถ้าจะพูดในด้านของการเติบโตของกำไรแล้ว ผมก็คิดว่ากำไรในระยะยาวก็คงไม่โตเร็วเหมือนเดิมที่เกิดขึ้น เนื่องจากความไม่สมดุลของ Demand-Supply ของโลกชั่วคราว ผมเชื่อว่าภายในเวลาไม่เกิน สองถึงสาม ปี ทุกอย่างจะกลับมาสู่ภาวะปกติ ซึ่งรวมถึงกำไรต่อยอดขายที่ประมาณไม่เกิน เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะกระทบถึงกำไรของกิจการที่จะโตช้าหรือถดถอยลง ซึ่งนั่นก็เสี่ยงที่จะทำให้ Corner แตก และราคาหุ้นตกเป็นหายนะได้ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร